อย่างตัวเนี้ย
ตัวผู้
ครับนี่เพิ่งได้2 เดือน
ครับ2 เดือน แล้ว
ไม่ใช่2 เดือนตัวนี้ได้เดือนกว่าๆอีกมั้งเนี่ย เนาะประมาณเดือนกว่าๆอันนี้เป็นลูกผสมซาแนนบอ
เป็นสายพันธุ์ไหนพ่อ ครับ
มันจะมีติ่ง ซาแนนเขาจะมีติ่ง
โครงสร้างก็จะใหญ่อยู่นะเนาะ
ฮะเนี่ยซาแนนก็จะมีติ่งอย่างนี้
ครับอ๋อมีติง
ครับ ซาแนนพันนม
<laughs> อืม
ถ้าชอบแล้วเนี่ยเลี้ยงได้หมดแหละทำคอกเล็กๆมันก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
ทำคล้ายๆเล้าไก่อย่างเงี้ยทำเป็นคอกดินมันก็อยู่นะมันก็อยู่ได้
อยู่นะ โอ้
แต่แล้วคือให้มันที่สูงหน่อยเพื่อไม่ให้ดินมันชื้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อมานพวงเขียวฮะเจ้าของฟาร์มแพะ
ครับผม ชื่อฟาร์มอะไรครับเนี่ย
ชื่อจริงๆเลยอ่ะชื่อนิวิภาฟาร์มชื่อของลูกสาว
อืม ครับ
ครับที่ป้ายอยู่หน้าบ้าน
เลี้ยงมานานยังครับเนี่ยแพะ
เข้า4 ปีแล้วฮะ
4 ปี
4 ครับ4 ปี
เป็นสายพันธุ์ไหนครับ
อันนี้เป็นลูกผสมฮะซาแนนมั่งซาแนนบอแองโกบออะไรพวกเนี้ย
อืม
เป็นลูกผสมครับ
ครับ
แต่ของผมเป็นพ่อเลือดร้อยทับ
พ่อเลือดร้อยเนาะ
ครับพ่อเลือดร้อยบอร้อย
ตอนนี้มีกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีอยู่ก็ประมาณสัก110 ตัว
110 ตัว
ฮะประมาณ
เป็นพ่อเลือดร้อย
ครับ
พ่อบอ
พ่อบอเลือดร้อย
พ่อพันธุ์มีกี่ตัวครับ
พ่อพันธุ์2 ตัวฮะ
2 ตัวเนาะ
ครับ2 ตัว มี2 ตัว
อันนี้คือให้อาหารเขาเนาะเป็นอะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นกระถินฮะ
กฐิน
ผมให้กระถินล้วนๆต่อวันครับกระถิน
ล้วนๆให้กฐินทุกวันเลย
ครับทุกวันตัดกระถินให้กินทุกวัน
อืมครับ
นี่ผมหาให้กินไม่ได้ปล่อยเลี้ยงไม่ได้ไล่เลี้ยงไล่ทุ่ง คือเราเป็นแบบเลี้ยงแบบฟาร์มปิดอ่ะ ค่อนข้างจะแบบเหมือนฟาร์มปิด
เลี้ยงยืนคอกเนาะ
ครับยืนคอก
ครับ
คือไม่ได้ไล่ทุ่งไม่ได้ไล่ทุ่ง
แล้วอย่างนี้ยืนคอกแบบนี้เราต้องฉีดยายังไงบ้างครับ
ก็มีวัคซีนให้ตลอด
ยังไงครับ
วัคซีนไอ้ปากเท้าเปื่อยอะไรพวกนี้นะอย่างที่บริษัทเขาจัดมาให้อ่ะ
ก็กี่วันทีครับหรือว่ายังไง
วัคซีนนี่มันจะ6 เดือนครั้ง
วัคซีน
ครับวัคซีน
แก้ปากเท้าเปื่อย
ครับปากเท้าเปื่อย6 เดือนครั้ง
แล้วยาถ่ายพยาธิล่ะครับ
เดือนทุกเดือนฮะ
ทุกเดือน
ทุกเดือนกอกเหมือนยาไอเป็นยากอกก็กอกทุกเดือน
ครับ
เดือนละ1 ครั้ง
เดือนละ1 ครั้งเนาะ
ครับถ้าเป็นยาฉีดก็3 เดือนครั้ง
ตอนแรกเลยคุณพ่อไปรับ แพะมาเนี่ยกี่ตัวครับมาเลี้ยง
เอามาครั้งแรกมีแพะมา15 ตัว
15 ตัว
15 ตัว
ตอนนั้นราคาแพะเป็นยังไงบ้างครับราคาที่ซื้อมา
ต่อตอนนั้นซื้อมาตัวละ 5,000
ตัวละ 5,000
แม่พันธุ์นะแม่พันธุ์ตัวละ 5,000
กี่เดือนครับ
ก็แพะทับได้แล้วอะ
ทับได้แล้วเนาะประมาณสัก7
ครับได้แล้ว
เดือนได้ไหม
ก็ 7 เดือน8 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 เดือน10 เดือนอะไรอยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
ก็เราก็มาเลี้ยงอันนี้ผมปรับปรุงสายพันธุ์เอง
ปรับปรุงสายพันธุ์เอง
ครับ ก็เหมือนเอาพ่อเลือดร้อยมาทับก็ปรับปรุงสายพันธุ์ขึ้นมา
ครับ
เนี่ยมาเป็นอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพ่อร้อยทับมา มันก็จะเนี่ยกลมๆป้อมๆอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับเป็นพันบอเนี่ยมันจะกลมๆตัวมันจะกลมๆกลมๆป้อมๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อย่างเงี้ย
คุณพ่อตอนนี้ ในการเลี้ยงนี่คือ เจอปัญหาอะไรบ้างครับเผื่อเป็นความรู้ให้กับเกษตรกรบ้างครับ
ปัญหาที่เกิดมันส่วนมากจะเป็นหน้าฝน
ครับ
ครับหน้าฝนก็อาจจะมีโรคพยาธ
อืม
ิ นี่แหละหลักๆเลยพยาธิ อย่างพวกเป็นไข้เป็นหวัดอะไรนี่ก็เพราะแพะเขาก็ค่อนข้างแข็งแรง
ครับ
ครับก็ของผมก็ไม่มีนะ พวกโรคหวัดโรคอะไรไม่มี
อืม
พอมีปุ๊บผมจะให้มันกินวิตามินซี
ครับ
เป็นวิตามินอะอย่างที่เขามีขายตามท้องตลาดทั่วไป
อืม
ซองหนึ่ง90 บาท
ครับ
เอาให้มากิน1 ซองแล้วก็หยุดไปเลย พอมีอาการจามบ้างนิดหน่อยอ่ะ
ครับ
มันพอมันก็จะจามเหมือนเราแหละฟิตฟัดฟิตฟัดแล้วก็ให้วิตามินซีให้เขา1 ซองแล้วก็หยุดไป
ตอนแรกที่เริ่มเลี้ยงนี้รับแม่พันธุ์เข้ามากี่ตัวนะครับ
15 ตัว
15 ตัวตัวละ
ครับ ตัวละ 5,000 บาท
5,000พ่อพันธุ์มีไหมครับ
ครับ พ่อพันธุ์1 ตัว
พ่อพันธุ์นี้ซื้อมาเท่าไหร่
พ่อพันธุ์ ซื้อมาเขาขายให้ตัวละ 15,000 แหละ
ตัวละ15,000
ครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสวย
ครับ
แต่ผมก็ ถ่ายทิ้งไปแล้วผมก็เลยซื้อพ่อเลือดร้อยมา
อืม ครับ
พ่อเลือดร้อยผมมีอยู่แต่มันอยู่ข้างใน
ตอนนั้นคุณพ่อ ทำคอก อย่างนี้เลยไหมครับ หรือว่าคอกเล็กกว่านี้
ก็ผมทำเล็กๆก่อนเพราะเรามีน้อยแล้วก็ทำเล็กๆพอมันออกลูกเพิ่มแล้วก็ขยายออกไปขยายออกไป
ครับ ตอนนั้นทำคอกแพงไหมครับ
ตอนนั้นทำคอกคืออุปกรณ์อะไรเนี่ยมันของเราเกือบทั้งหมด
โอ
ซื้อ้แค่ สังกะสีอย่างเดียว
ครับ
แผ่นชีตอย่างเดียว
ประเมินค่าได้ไหมว่าเราทำเท่าไหร่
ก็ผมทำตอนนั้นก็น่าจะอยู่สักไม่เกิน 50,000 นะ
ไม่เกิน50,000
ครับไม่เกินนั้น
อุปกรณ์ของเราหมด
ครับ
ไม้
ครับ
ช่าง
คิดแบบเราคิดแบบรวมๆเลยนะคือว่าอุปกรณ์ของเราเราก็ตีเป็นค่าของอะไรไป
อ๋อประเมิน
ป่ะใช่เลย
เป็นค่าสินค้าไป
ใช่ใช่ครับใช่
โรงเรือนประมาณ50,000 บาท
ครับประมาณ 50,000แต่ทำเล็กๆไง
ครับ ครับ
มีถ้าทำครั้งแรกเนี่ยมีทำเสาสัก9 ต้นเหมือนปลูกบ้านหลังเล็กๆอ่ะ
อ่าครับ
ครับแล้วพอมันออกมาครั้งแล้วก็ขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยนี่ผมขยายเป็นครั้งที่4แล้วเนี่ย
อืม ครั้งที่สี่
ครับที่4แล้วครั้งที่ขยายมาเรื่อย อันนี้ก็ขยายมาแล้วเพราะนั้นมาขยายต่อไปอีก
ครับ ตอนนี้โรงเรือน น่าจะใหญ่น่าดูเลยเนาะ
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่
ครับ จุแพะได้หลักร้อยเลย
ก็ ใส่ได้สัก200ตัวนี่ใส่ได้200นิดๆเนี่ยได้เลย
ครับ
ได้ครับ
แล้วปัจจุบัน มีคนมาขอแบ่งยังไงบ้างครับ
ก็มีครับซื้อเป็นแม่พันธุ์มั่งพ่อพันธุ์มั่ง
ครับ
เนี่ยอย่างตัวนี้เขาก็จองไว้เป็นพ่อพันธุ์เนี่ยตัวนี้เนี่ย
อืม
มันสวยเขาก็จองไว้
ครับ
แต่ผมก็ขายให้เกษตรกรไม่แพง
อืม
ถึงเอาพ่อเลือดร้อยก็จริงแต่ผมก็ขายตัวหนึ่งประมาณ 4,000
บางคนเขาอยากทราบราคา แบบแม่พร้อมทับแล้วเนี่ย
แม่พร้อมทับก็มันก็มีตั้งแต่ 5,500 6,000 ถึง
ครับ
7,000 สวยๆนะสวยๆก็ถึง
อืมอืม
7,000 คือ 7,000 นี่ทับให้ด้วยเลยทับไปเลย
ครับ แล้วพ่อพันธุ์นี้
7,000
ต้องกี่เดือนกี่ปีถึงจะพร้อมทับได้ครับ
พ่อพันธุ์นี่สัก10 เดือน
10 เดือน
ครับ เลี้ยงขึ้นมาเนี่ยสัก10 เดือนก็ทับได้แล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าขายพ่อพันธุ์ในฟาร์มนี้มันราคามันแพงไหมพ่อ
ผมขายไม่แพงนะผมขายตัวนึงก็ไม่เกิน
ครับ
4,000
พ่อพันธุ์นะ
ค่ะ
โอ้เป็นตัวผู้เนาะ
เพราะผมขายเล็กๆนะเล็กๆคือ
ครับ
อายุสัก3 เดือนอย่างเงี้ย
3 เดือน
ครับผมก็ขาย 4,000
เอาไปขุนเอาเนาะ
ครับไปขุนเอานี่ผมก็ขายไปเมื่อ ชุดที่แล้วนี่ที่ออกชุดที่แล้ว ผมก็ขายไปเป็น10 ตัว
ครับ คุณพ่อจะไปหากฐินอย่างนี้มาทุกวัน
ใช่ครับทุกวัน
แล้วถ้าเกิดว่าเจอฝนตกเจออะไรอย่างเงี้ย
ผมมีหญ้า เนเปียบด
บด
ผมปลูกไว้แล้วก็เอามาบดตัดมาแล้วก็มาบดแล้วให้กินข้างบน
เขากินไหมครับ
กินครับ
โอ้ได้หมักได้อะไรไหม
ไม่ต้องครับ
เป็นสดเลย
ผม ครับส่วนมากผมจะไม่เน้นพวกหญ้าหมัก
โอ
หญ้าหมักมันพวกจุลินทรีย์มันเยอะเกินไป
้ ครับ
นะผมเข้าใจเอาเองนะอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ผมก็ไม่ชอบที่จะหมัก
ครับ
ในอย่างตัวเนี้ยเนี่ยเขาจองไว้ อ่ะหนูโชว์ตัวหน่อยลูก
อืม
อึ๊บมานี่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  นี่ นี่อย่างตัวเนี้ย
ตัวผู้
ครับนี่เพิ่งได้2 เดือน
ครับ2 เดือน แล้ว
ไม่ใช่2 เดือนตัวนี้ได้เดือนกว่าๆอีกมั้งเนี่ย เนาะประมาณเดือนกว่าๆอันนี้เป็นลูกผสมซาแนนบอล
เป็นสายพันธุ์ไหนพ่อ ครับ
มันจะมีติ่ง ซาแนนเขาจะมีติ่ง
โครงสร้างก็จะใหญ่อยู่นะเนาะ
ฮะ เนี่ยซาแนนก็จะมีติ่งอย่างนี้
ครับอ๋อมีติ่ง
ครับ ซาแนนพันนม
<laughs> อืม
ครับเหมือนเขาก็จะได้แม่พ่อที่เป็นเลือดนมสูง
ครับ
นมเขาจะได้ใหญ่
อืม คุณพ่อขอสอบถามหนะครับ
มี
ทำไมคุณพ่อถึงเลือกมาเลี้ยงแพะครับ
อันนี้ผมมันเหมือนหลีกเลี่ยง สารเคมี
ครับ
เพราะก่อนผมปลูกผัก
ปลูกผัก
ครับปลูกผักก็3 วัน 7 วันฉีดยาครั้งเนาะ
อ๋อ
คนที่เขากินเขาก็ไม่แพ้เราเหมือนกันเราก็เป็นคนฉีดเขาก็เป็นคนกินเราก็ต้องสูดดมเข้าไปตลอด
ครับ อืม
นี่ผมก็โอ้โหเห็นแล้วมันน่าหดหู่ใจ มันเหมือนเราเอาสารพิษไปให้เขากินกันอ่ะ
ครับ
อันนี้ผมก็ไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็ไม่โดนสารพิษ
อืม
เนี่ยลูกเต้าก็ช่วยกัน
ครับ
ครับกลับจากโรงเรียนมาก็มาช่วยเก็บกวาดคอก นี่อย่างเสาร์อาทิตย์นี่ก็ไปช่วยตัดกฐินมันก็ดี
ครับ คุณพ่อครับเลี้ยงภายใน1 ปีหรือว่าไม่ถึงปีนี่คืนสามารถคืนทุนได้ไหมครับ
ก็ ถ้า1 ปีนี่ผมคิดว่ามันยังไม่น่าคืนนะ มันได้ลูกมันก็ยังเล็ก
ยังเล็กอยู่
ครับยังเล็กมันก็ไม่ได้ทุนผืนง่าย
ครับ คุณพ่อได้คืนทุนปีไหนได้กำไรปีไหนยังไงบ้างครับ
มันต้องมีสักปีครึ่งให้มันออกชุดที่2แล้วชุดแรกถึงจะเริ่มขายได้อะเพราะแพะเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ใช่ว่าออกมาปุ๊บมันขายได้เลย
ครับ
มันใช้เวลาอีก4 เดือน5 เดือนถึงจะขายได้
อืม
พอดีนะออกชุดใหม่มาชุดนี้ก็ขายทยอยขายไปได้
ครับผม
อย่างแม่พันธุ์ก็ต้องเราก็ต้องรออายุถึง7 เดือน8 เดือนแล้วถึงจะขาย
ครับ
แต่ผมไม่ขายแพะเล็กๆผมไม่ขายอะส่วนมากผมขายผมก็จะขายแพะใหญ่ๆ
ครับ
ให้เขาเอาไปใช้งานได้เลยไงเอาไปพร้อมทับหรือว่าทับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีแพะอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็คิดได้เลยว่า
อืม
ถ้ามันออกแต่เป็นรุ่นรุ่นมาเงี้ยนะ3-4 เดือน5 เดือน4 เดือน5 เดือนขาย4 เดือน5 เดือนขายมันก็จะเหมือนไล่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 ไปเรื่อย
ครับ คุณพ่อเคยเจอพวกแบบ เป็นโรคอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับแพะไหมครับบางทีเกษตรกรเขาอยากรู้ปัญหาครับว่าเราเลี้ยงแล้วเราเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ผมที่ฟาร์มผมไม่มีนะ
อืม
ไม่มีแต่ถ้าเกิดเราป้องกันเรื่องพยาธิได้นี่จบ
จบเลย
ครับจบ มันไม่มีอะไรอ่ะ
อย่างอื่นก็จะไม่ตามมา
ครับ
ครับ
พอแพะมันสมบูรณ์พอมันเป็นพยาธิเนี่ยแพะมันจะค่อนข้างอ่อนแอผอมโซอะไรเงี้ยมันก็จะป่วยตายได้
อืม ก็เหมือนกับมีโรคซ้อนเข้ามานั่นแหละ
ใช่ครับใช่ อย่างเงี้ยมันสมบูรณ์ดีมันก็ไม่เป็นอะไรง่ายๆ
แล้วคุณพ่อให้กฐินอย่างนี้ช่วงเช้า
ครับ
รอบหนึ่ง
รอบเดียวเลย
รอบเดียว
วันละครั้งอย่างเงี้ย
ครับ
ครับแต่นี่ก็ขึ้นเย็นขึ้นนอนขึ้นลงนอน
อืม แล้วอาหารบนคอกมีไหมครับ
ไม่มีฮะ
ไม่มีเนาะ
ครับเราก็เหมือนลดต้นทุนของเราคือจะไปให้อาหารข้นก็ลูกหนึ่งตอนนี้300กว่าบาท
โอ้แพงเนาะ
แพงครับแพง300กว่าบาทนี่เขากินมื้อเดียวก็อิ่ม
ครับ อืม ครับ
แพะผมค่อนข้างจะอ้วน
ไม่ผอมเนาะ
ครับไม่ผอม
เป็นยังไงบ้างครับเขาให้ลูกสม่ำเสมอไหมดีไหม
ครับ ดีฮะดีให้ลูกดีลูกก็ประมาณ20ตัว
ครับอืม
มีแฝด2มี เดี่ยวมีตัวนี้ก็ใกล้ออกตัวนี้ก็ใกล้แล้วไหนติ่งโชว์ตัวที่ลูก
<laughs> อันนี้เจาะเลือดหมดแล้วเนาะ
อันนี้เป็น ครับ
โอ้ครับ
ของผมตรวจเลือดผ่านทุกตัว
ครับผม
ไม่มีโรค เนี่ยตัวนี้ยายไอ้ตัวมีติ่งเมื่อกี้เนี่ยเป็นยายไหนดูนมที่ลูก
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ใกล้ละ ไปกินต่อไปกินต่อ
อืม
งวมเชื่อง จับ ได้เกือบทุกตัว เพราะผม อย่างลูกเขาก็เล่นมาก็เล่นเล่นด้วยอะไรมันจะเชื่อง
ครับ
นี่ตัวนั้นพ่อพันธุ์ เตอร์มาโชว์ตัวหน่อยเร็ว เตอร์มานี่ก่อนลูกมาโชว์ตัวหน่อยนึงโชว์ตัวหน่อยนึงลูก
ไม่ยอมไม่ยอมกินอยู่
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
กินอยู่กินอยู่ไม่ยอม
เขาจะอย่างเงี้ยถ้ากำลังกินอยู่เขาจะไม่ยอม
ครับมีสองตัวเนาะ
ครับสองตัว
สองตัวนี้ เขาทะเลาะเบาะแว้งกันไหมครับ
ไม่เขาก็มีเล่นกันบ้างเดี๋ยวมันยอมกันเอง
ครับ
แต่ว่าขึ้นข้างบนผมแยกนะ
แยก
ครับอีกตัวนี้เอาไว้สำหรับทับแม่
ครับ
อีกตัวนึงเอาไว้สำหรับทับลูกไอ้ตัวเมื่อกี้
ครับ
พอเหมือนคลอดออกมาพอได้อายุทับแล้วก็ปล่อยให้อีกตัวนึงครับผมจะไม่ให้มันทับกันเอง
ครับ คุณพ่อจัดการเรื่องเลือดชิดยังไงครับแบบไม่ให้พ่อทับลูกอะไรประมาณนี้ครับ
แยกครับ
แยก
แยกพอมีลูกแล้วเราก็แยกลูกไปไว้อีกคอกนึงคือผมกั้นข้างบนนะผมกั้น
เป็นโซนไว้
เป็นโซนไว้อันนี้เอาไว้ให้อีกตัวนึงทับเราก็แยกไปไว้โน่นซะ
ครับ
พอขึ้นนอนปุ๊บเขาจะไปนอนอยู่ด้วยกันตรงโน้น เราก็ป้องกันและชิดไม่งั้นเราซื้อพ่อพันธุ์ตายเลย
ครับ
แต่ไปปีสองปีเปลี่ยนปีสองปีเปลี่ยนนี้แย่
พ่อพันธุ์นี้เราต้องใช้ไปถึงอายุกี่ปี เขาถึงจะแบบ ไม่พร้อมแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
เขาบอกว่ามันได้ถึง8 ปี
8 ปี
8 ปี
พ่อพันธุ์เนาะ
พ่อพันธุ์ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แม่พันธุ์เลย
ครับได้ถึง8
ครับ
ปีแต่นี่มันก็อยู่ที่เราดูแลนี่แหละ
อืม อืม
ครับ อย่างผมมีอยู่ตัวนึงไอ้ตัวนั้นเหมือนเขาที่เขาขายมาให้มันน่าจะเป็นแพะมีอายุ
ครับ
ฟันเขาหักแล้วแต่เขายังให้ลูกสวยอยู่เลย
โอ้ให้ลูกอยู่
ครับ ฟันหักแล้ว แต่เขาก็ให้ลูกไว้ก็เนี่ยตอนนี้มีลูกอ่อนอยู่ไม่อ่อนแล้วลูก2 เดือนกว่าแล้วเขาก็จองไว้เป็นพ่อพันธุ์
ครับ คุณพ่อมีพวกวิตามินเสริมอะไรให้แพะอ้วนแข็งแรงกินอาหารได้เก่งนี่มีเสริมไหมครับ
ก็ใช้เป็นแร่ธาตุ
แร่ธาตุ
แร่แบบแร่ก้อนนะ
อ๋อเกลือแร่ป่ะครับ
ฉีด ก้อนเกลือแร่
อ๋อ
แล้วก็เราก็ฉีดยาบำรุง
ครับ
ครับส่วนมากก็
ยาบำรุงนี่เป็นตัวไหนครับ
AD3E อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คาโตซาน
ครับ
ครับ
ความถี่นะครับ
ก็ถ้าเราฉีดได้เดือนละครั้งก็ดี
ก็ดี
ครับแต่นี่ว่าเราไม่ค่อยจะมีเวลาฉีดขนาดนั้น2 เดือนอาจจะ2 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับครับ
ถ้าฉีดมันก็จะดี
อืม แล้วคุณพ่อเลี้ยงแพะอย่างเดียวหรือว่าทำอย่างอื่นด้วยครับ
ตอนนี้เลี้ยงแพะอย่างเดียวฮะ
อย่างเดียวเนาะ
ครับ
ครับอืม
เมื่อก่อนนี้ก็ทำนาด้วยตอนนี้ข้าวแล้วไอ้ปุ๋ยแพงเหลือเกิน
แพงไม่ไหว
ก็เลยไม่ทำ
<laughs> ครับ
ให้หลานทำ
เขาถึงบอกว่ามีคนบอกว่าเลี้ยงแพะดีกว่าทำนามันจริงไหมพ่อ
ผมก็ว่าจริงนะแต่นี้ในความคิดของผมเองอะนะผมก็ว่าจริง
เนาะ ครับ
แต่นี่คนอื่นเขาก็ มันก็อยู่ที่คนชอบ
ที่มันจริงนี่ผมว่ามันน่าจะ ข้าวมันถูก
ใช่
ปุ๋ยมันแพง
ใช่ครับ
มันก็เลยสู้ไม่ไหว
ใช่
เลี้ยงแพะดีกว่า
ครับ ไอ้อย่างเงี้ยมันเหมือนเราลงทุนครั้งเดียว
ครับ
แล้วเราก็ได้ผลผลิตต่อไปยาวๆนะ
อืม
แต่มันก็จะเหนื่อยนี่เนี่ยตอนที่เราหากฐิน
ลงทุน ลงทุนครั้งเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ อันนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในทุ่งกว้างๆเราก็ปล่อยเลี้ยงมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ครับ
นี่หาให้กินมันก็จะเหนื่อยหน่อย
ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบยืนโรงกับไร่ทุ่งเนี่ยคุณพ่อว่าอย่างไหนมันจะดีและอย่างไหนมันจะ ยังไงบ้างครับ
การเลี้ยงยืนโรงมันเหมือนการบริหารจัดการมันง่าย
ครับ
คือหนึ่งเนี่ยเรื่องพยาธิเนี่ยมันจะน้อยมาก
จัดการได้ง่ายเลย
ง่าย
อืม
อย่างเราไล่เลี้ยงเนี่ย มันก็มีพยาธิมันก็มีทั่วไปเนาะ
ครับ
มันก็มีมันก็จะนี่เนี่ยเรื่องพยาธิและอีกอย่างหนึ่งยาฆ่าหญ้า
ครับ
ยาฆ่าแมลง
อืม
บางทีเขาฉีดไว้เราไม่รู้
เราไม่รู้
ครับ ของเนี่ยพักพวกผมก็ ไล่ไปเมื่อปีที่แล้ว โดนไป6ตัว
หกตัวเนาะเสียดายเลย
เสียดายแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยด้วย
ครับ ก็ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเราไปเลี้ยงงั้นมันเราก็ไม่เหนื่อยมาก
ใช่ครับไม่เหนื่อย
ครับแต่ก็ต้องระวังอันตรายด้วย
ใช่ต้องระวังนี่แหละเรื่องยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าเนี่ยสำคัญเลย
ครับ
นี่ผมก็เคยนะมันกินตรงข้างรั้วเนี่ยเขามาฉีดยามาเดินไปกินตัวเดียว
ครับ
ก็ตายตัวเดียวเหมือนกัน
โห ทันทีเลยเนาะ
ก็3 วัน
3 วัน
ครับหลังจากกินวันเนี้ยแล้วนับไปเลย1 2 3ก็ตายเลย
อืม
รักษายังไงก็ไม่ทัน
ครับ ตอนที่เริ่มเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยคุณพ่อแบบ ไปรู้มาจากใครหรือว่าไปเรียนรู้ยังไงบ้างครับ
ก็ ต้องไปดูงานครับ
ไปดูงาน
ครับสหกรณ์ส่งไป
โอ
สหกรณ์ส่งไปดูงาน
้ ที่ไหนครับ
ผมไปดูที่ สระบุรี
ครับ
ไปดูที่ชัยนาท
อืม
ครับ แล้วผมก็เคยมีเจ้านายเก่าอยู่ที่ทุ่งคุเขาเลี้ยงแพะนมก็พอจะมีประสบการณ์อยู่บ้าง
ครับ โอ้เลยง่ายเลยเนาะ
ครับ
ครับ
เจ้านายเลี้ยงอยู่เคยไปช่วยแกดูอยู่พักนึง
ครับ
ก็เลยบอกว่าผมจะกลับไปเลี้ยงแพะมั่ง
คุณพ่อก็มีรายได้จากการเลี้ยงแพะแล้วล่ะ
ครับพอได้จุนเจือครอบครัว
ครับผม ส่งลูกเรียนไหมครับ
เรียนฮะ
โอ
คน้โตจบปริญญาตรี
โอ้โฮ
อันนี้เพิ่งอยู่ม.5
ครับครับ รายได้ก็ไม่ธรรมดาอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
พอได้พอได้ คนโตจบปริญญาตรีครุศาสตร์
อืม ครับคุณพ่อครับถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงเนี่ยคุณพ่อควรแนะนำเขายังไงว่า เราเลือกแม่แพะมาอย่างงี้แล้วก็ประมาณปริมาณเท่านี้ทำคอกเท่านี้อะครับ
ก็ คือการเลี้ยงเนี่ยต้องถามใจเกษตรกรก่อนว่า
อ๋อถามใจตัวเอง
ใช่ถามใจตัวเองก่อนว่าชอบหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเลี้ยงเพราะกระแสแล้วก็ จบทุกราย
อืม
ถ้าเลี้ยงด้วยใจชอบเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วกลัวเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือไปขยงเนี่ยขี้มันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
ครับ
เนี่ยมันเราก็สังเกตเอาว่าเราชอบหรือเปล่า ถ้าชอบแล้วเนี่ยเลี้ยงได้หมดแหละทำคอกเล็กๆมันก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
ทำคล้ายๆเล้าไก่อย่างเงี้ยทำเป็นคอกดินมันก็อยู่นะมันก็อยู่ได้
อยู่นะ อ๋อ
แต่แล้วคือให้มันที่สูงหน่อยเพื่อไม่ให้ดินมันชื้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็เลี้ยงกันคอกดินที่สระบุรีผมไปดูนี่เขาเลี้ยงคอกดิน
ครับ
แพะเขาตวง 2-3 แสนเขาก็เลี้ยงคอกดินเลี้ยงได้ทำคอกเล็กๆเลี้ยงจากเล็กๆไปก่อนอ่ะเรามี2ตัว3ตัวแล้วก็คิดว่าปริมาณเนี่ยตัวแพะมันตัวขนาดเนี้ย5ตัวเนี่ยมันอยู่กี่ตารางเมตรเราก็คำนวณใช่เราคำนวณออกได้เลย
เนาะ อ่า ต้องทำคอกเท่าไหร่เนาะ ครับ ก็ดูงบประมาณเราด้วย
ใช่ครับ
ดูใจเราด้วย
ใช่ดูใจเนี่ยอันดับแรกเลยดูใจก่อน
ครับ อืม ครับ
<laughs> ถ้าชอบแล้วของผมเขาชอบไหมแม่บ้านผมก็ชอบแล้วลูกๆเขาก็ไม่รังเกียจชอบเล่นชอบอะไรกัน
ครับ อืม
นี่เวลากรอกยาก็เขาก็ช่วยกันหมดทุกคน
ครับ มีหลายๆคนถามมาว่าเอ๊ะเลี้ยงแล้วเอาไปขายที่ไหนคุณพ่อต้องตอบว่าไงครับ
พ่อค้ารับซื้อเยอะมากตอนนี้
พ่อค้ารับซื้อเยอะมาก
ครับเยอะมาก
ครับ
เยอะมากเนี่ยผมโทรเนี่ยกิ้งเดียวก็มาแล้ว
บางคนเขากลัวไม่มีตลาดกลัวตลาดมันตัน
โอ้โหไม่ต้องกลัวครับตลาดตอนนี้ไม่แพะเนี่ยไม่มีการตัน
ครับ
ขนาดผมไปตอนนั้นที่ผมไปดูงานน่ะนะเมื่อ4 5 6 ปีที่แล้วเนี่ย ก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าเรามันไม่ใช่อิสลามเนาะ
ครับ
เอ๊ะมันจะมีตลาดไหมเนาะเขาบอกไม่ต้องกลัว
อืม
ตลาดมีแน่นอน เยอะ
ครับแต่มันจะผันผวนเรื่องราคานิดนึง
ใช่ครับใช่
มีขึ้นลงเนาะครับเนาะอืม
ใช่ครับ โอ้ถ้าเป็นอย่างก่อนโควิดนั้น150
โอ้
155 บาทนั้นโอ้โหมัน
คุณ
ได้ตังค์
คุณพ่อยิ้มเลย
ครับยิ้มได้
3 เดือนปล่อย3 เดือนปล่อย
ใช่ 3 เดือน4 เดือน4 เดือนก็ปล่อยได้
ครับ อืม คุณพ่อครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ฝาก คำแนะนำดีๆนะครับสำหรับการเลี้ยงนี่คือ หัวใจหลักละเราต้องมีละแล้วก็ อะไรต่างๆเงี้ยครับในการที่จะให้เราเลี้ยงแล้วรอดนี่ครับ
ถ้าเลี้ยงแล้วรอดนั่นแหละถ้าเราตั้งใจเลี้ยงอ่ะแล้วก็ดูแลเขา ถ่ายยาเขา ให้อาหารเขาสมบูรณ์เนี่ยรอดทุกคน
ครับอย่าละเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
นี่ผมก็แทบจะไม่ได้ไปไหนกันเลยนะ
ครับ
ครับเวลาเขาออกลูกก็ต้องคอยดูคอยอะไรเขา
อืม
ต้องเหมือนสนใจเขาหน่อยเล็กๆครับพอโตแล้วอย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่ละ
ครับ อืม
เล็กๆก็ต้องดูแลเขาหน่อย
ครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้ไป เยอะพอสมควรนะพ่อเนาะ
ครับ
คุณพ่อขอที่อยู่เบอร์โทรหน่อยครับเผื่อมีคนสนใจที่อยากจะ ผมสงสัยเรื่องนี้ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมครับ
ครับสนใจก็ติดต่อที่นิตวิภาฟาร์ม บ้านเลขที่59หมู่ที่1ตำบลบางไผ่ครับอำเภอบงนาคจังหวัดพิจิตร
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ก็ 0972605285 097 นะฮะ097
ครับผม โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณครับ
ครับครับ